วันนี้จะมาทำเมนู ผัดถั่วฝักยาวใส่หมูสับนะครับ เชิญติดตามรับชมครับ ได้ถั่วฝักยาวที่ปลูกในหมู่บ้าน กำละ10 บาทนะครับ ที่เอามาผัดนี่แค่ครึ่งกำแค่นั้นนะครับ เราจะมาเตรียมกระเทียมของเราก่อนนะครับต้องทุบก่อน เพราะว่าทุบแล้วจะทำให้กลิ่นหอมมากขึ้นนะครับ ทุบเสร็จแล้วก็ซอยหยาบๆเก็บไว้ก่อน จากนั้นก็นำถั่วฝักยาว เอามาหั่นเป็นท่อน เล็กๆประมาณสัก1 นิ้วครึ่งอย่างนี้นะครับ ถั่วฝักยาวนี้ เราไม่ควรกินสดนะครับเพราะว่าจะทำให้มีลมในกระเพาะมาก อย่างน้อยก็ควรจะเอามาต้มหรือเอามาผ่านความร้อนก่อนนะครับ ทีแรกว่าจะผัดเค็มมัน หมายถึงว่าผัดแต่เฉพาะถั่ว ไม่ต้องใส่เนื้อ แต่พอดี เรามีหมูสับอยู่ ก็เลยใส่หมูสับไปด้วยแล้วกัน ส่วนปลายนี้เราก็เอาหมดนะครับไม่ได้ทิ้งเลย ตัดเฉพาะหัวหางออกแค่นั้น เสร็จแล้วเราก็เตรียมเอาไว้ เอาไปผัดต่อไปนะครับ นี่ครับสวยงาม ก่อนอื่นก็จุดเตาก่อนเลย เอากระทะมาวางไว้ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย ไม่ต้องรอให้กระทะร้อนมากก็ใส่ กระเทียมลงไป เจียวจนกว่าจะหอม พอกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วก็ใส่หมูสับของเราลงไป ผัดหมูสับของเราให้สุก พอได้ที่แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวของเราลงไปเลย เสร็จแล้วก็ทำการคนคนคน เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาอย่างเดียวนะครับ ใส่ผงชูรสนิดหน่อย เสร็จแล้วก็ผัดให้เข้ากัน เติมน้ำลงไปเล็กน้อย ผัดต่อไปอีกสักพักหนึ่ง ก็จะได้แล้ว นี่ครับได้แล้วปิดไฟเลย ตักใส่จาน รอเสิร์ฟต่อไป กินร้อนๆอร่อยมากเลย เค็มๆมันๆ นี่ครับเสร็จแล้วครับ ผัดถั่วฝักยาวใส่หมูของเรานะครับ